สวัสดีครับพบกับผมวิชัยเช่นเคยครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัว หัวดูดตะกอนสระว่ายน้ำครับของ Jesta ที่มาพร้อมข้อดี 3 อย่างนะครับมี Air Relief Valve มาด้วยในตัวนะครับมี 2 จุดด้วยกัน ซึ่งหัวดูดตะกอนทั่วไปไม่มีนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีตัว อะแดปเตอร์นะครับตัว แปรงนะครับตัวสายดูดตะกอนที่มีขนาดเล็กถ้าลูกค้ามีสายดูดตะกอนเล็กก็สามารถใช้ต่อตรงนี้ได้ ปกตินะครับสระว่ายน้ำทั่วไปก็จะใช้ สายดูดตะกอนสวมข้อเข้าไปด้านนอกแบบอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่มีสระ above ground สายดูดตะกอนเล็กก็ให้ใช้ตัวนี้ต่อเข้าไป นอกจากนั้นครับข้อที่ 3 มีแปรงมาด้วยครับดูดไปด้วยขัดไปด้วย มีแปรงแบบอย่างนี้นะครับ นะมีแปรงด้านล่างแบบอย่างนี้ นี่คือหัวดูดตะกอนรูปถั่วของ Jesta ครับที่มาพร้อมข้อดีกว่าหัวดูดตะกอนทั่วไปนะครับหัวดูดตะกอนรูปถั่วสวยๆครับคุณภาพดีๆ Jesta ครับ หัวดูดตะกอน Vacuum Head Jesta